Bankroll to the top, baby.
บักห่านี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดนะครับสำหรับเกมไฮโลไทยนะครับด้วยทุนเพียงแค่ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับหลังจากที่มีท่านผู้ชมนะครับขอผมเข้ามากันอย่างล้นหลามนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยทำไปแล้วนะครับทุน ห้าสิบ ทุน ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าทุนหลักหมื่น เราก็เคยจัดกันมาแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปในทุกๆวันนะครับนะ
สาม
อ่ะ
สี่
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับกราฟเกมในห้องนี้นะครับก็ต้องเกมมาสูงสูงสี่นะครับสูงสี่ในรอบนี้เนี่ย
ห้า
ผมจะ เล่นเป็นเต็งสูงไปก่อนนะครับเต็งสูงไปก่อนยี่สิบบาทนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟนะครับมาสี่สิบ ห้าสิบสองนะครับแล้วก็มาสูงสี่นะครับแล้วก็ตัดตัวต่ำนะท่านผู้ชมเห็นไหมจากกราฟด้านล่างนะครับเราจะดูนะครับจากต้นเกมแรกๆที่เราเข้ามานะครับว่ากราฟเนี่ยมันไหลไปทางไหนนะครับ อ่ะสวยครับเปิดหน้ามาเป็นสองสี่
สอง สี่
หกหรือว่าหกสี่
หก
สอง สิบสองสูงนะครับเปิดแรกเอาโชคเอาชัยไปก่อนนะครับยี่สิบบาทนะ ในรอบนี้นะครับผมจะไม่เล่นนะครับผมจะไม่เล่นนะเพราะว่ากราฟเนี่ยมันมา มันมาสูงสามแล้วโอกาสตัดก็มีนะครับโอกาสที่มันจะไหลมันก็ไปได้เหมือนกันนะครับนะกราฟเนี่ยตามนี้นะครับมีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับที่ส่งแชทมาหาผมนะครับที่เอาเทคนิคผมไปปรับใช้นะครับด้วยทุนเพียงแค่สามสิบหรือห้าสิบบาทนี่แหละนะครับ ได้กำไรไปแปดร้อยก็ถือว่าเจ๋งพอสมควรนะครับอ่ะ
สี่ ห้า
ในรอบนี้ออกเป็นสี่ ห้าห้า
ห้า
สิบสี่สูงครับหืมสูงไหลนะครับสูงไหลนะเดี๋ยวผมขอนะครับตัดนะครับเล่นตามกราฟไปก่อนนะผมจะเล่นเป็นต่ำนะครับแต่ถ้าผมเล่นต่ำยี่สิบแล้วผมลงตัว โต๊ดไปยี่สิบนะครับ ถ้ามันไม่ออกโต๊ดเท่ากับว่ามันเจ้าอันนี้มันน่ากลัวนะครับไม่เล่นนะผมจะลงต่ำนะครับไปสามสิบบาทนะครับแล้วก็จะติดเป็นเอี่ยวต่ำนะครับเอี่ยวต่ำไปสิบบาท มา เราเอาอินสองเปิดติดนะครับ เห็นไหม
สอง
อย่างน้อยเราก็ได้เต็งต่ำไปนะครับหกสิบบาท
สอง สี่
ถึงแม้ว่า <laughs> ถึงแม้ว่าเอี่ยวมันจะไม่มาก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ เล่น เล่นย้ำนะครับดูจากกราฟนะเห็นไหมสถิตินะครับมันมาแบบนี้นะครับเราจะตามไหลต่ำไปก่อนนะครับ กดไปสี่สิบแล้วก็จะเล่นเป็นโต๊ะตัวนี้นะครับ สองจุดด้วยกันนะครับมี เอี่ยวต่ำนะครับแล้วก็สามต่ำนะครับแล้วก็เต็งต่ำไปสี่ โอ้โหไอ้เชี่ยโดนตอง
หก
โดนตองเออแต่เราก็ได้โปรโมชั่นนะครับเพราะว่าเราลงไปห้าสิบบาทนะครับแล้วมันออกสูงนะครับสูงตองหกนะครับเดี๋ยวเราจะแคปหน้านี้นะครับส่งให้แอดมินนะครับเพื่อรับเครดิตนะครับสองร้อยไม่ต้องทำ
หก
turn นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเราก็ถือเหมือนก็เหมือนกันเราได้แหละนะครับนะแคปหน้านี้ส่งให้แอดมินนะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งแอดมินก่อนสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อนะครับด้วยทุนเหมือนเดิม
A few moments later.
โอเคครับผมเราก็แจ้งแอดมินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเรานะครับได้ตองหกตัวนี้ไปนะครับนะเห็นไหมก็ถือว่าโชคดีนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลงต่ำไปก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้ผมลงไปแปดสิบนะครับแล้วก็ลงตัวโต๊ดไปสี่สิบบาทนะครับเท่ากับว่าลงครึ่งหนึ่งของตัวเต็งนะครับนะครึ่งหนึ่งของตัวเต็งก็ตัวเต็งแปดสิบเนี่ยแล้วก็ตัวโต๊ดสี่สิบบาทนะครับ อ่ะสวยครับ
สอง
ได้สอง สองสามนะครับเจ็ดต่ำนะท่านผู้ชมติดด้วยกันสามจุดนะครับคูณทั้งหมดก็คูณเก้านะครับ
สอง สาม
ได้ขึ้นมาเป็นสามร้อยสี่สิบบาทนะครับเท่ากับว่ามันไหลต่ำนะครับสามนะมาไหลต่ำสามนะครับจากกราฟเนี่ยเห็นไหม สถิตินะครับสูงสามแล้วก็มาต่ำสามนะครับเล่นตามกราฟของมันอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมขอลงซ้ำนะครับแล้วก็เพิ่มตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชม มารุ้นตัวต่ำกันเหมือนเดิมนะผมคิดว่าน่าจะไหลนะเพราะว่าสูงต้นเกมที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นสูงสี่อ่ะสวยครับเอี่ยวเอี่ยวสามครับ
หนึ่ง หนึ่ง สาม
ได้ด้วยกันสองจุดนะครับไปเสร็จแล้วก็ได้คูณสี่นะครับกำไรร้อยหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าเปิดเปิดนี้ยากว่ะ เปิดนี้ยากว่ะโอกาสตัดมันก็มีนะเพราะว่าสูงเต็มที่ที่เราเข้ามาเนี่ยมันมีแค่สี่ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอนะครับเล่นตามกราฟเหมือนเดิมนะครับไหลไปต่อนะครับแล้วก็เพิ่มตัวนี้นะครับไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวโต๊ดเพิ่มตัวละสิบบาทนะครับเป็นยี่สิบบาทนะ อือหือ สี่สี่โอ้โหเหี้ยสี่มาถ้าได้สี่สี่มาเนี่ยตัวคูณเพิ่ม
สอง สาม
เออแต่ก็ได้นะครับคูณห้าทางสอง
ห้า
สามนะครับแล้วก็สามต่ำนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับได้มาเจ็ดร้อยนะครับจากทุนยี่สิบ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็ได้โชคดีแหละเนี่ยที่โดนตองหกไปนะครับได้ตองหกไปก็ถือว่าไปแจ้งโปรโมชั่นได้สองร้อยนะครับมาทำทุนเล่นกันต่อนะครับใครที่อยากจะ ได้เทคนิคนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับหรือว่าทักมาหาผมได้นะครับเพื่อขอเทคนิคแนวทางการเล่นนะครับสำหรับวันนี้ก็
สาม
พอแล้วท่านผู้ชม
สี
เจอ่ กันใน อี พีหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับ
หก